Olight Javelot Turbo 2 ไฟฉายแนว Tactical รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับสเปคสุดโหดส่องไกล 1 กิโลเมตรกับอีก 500 เมตรครับ เป็นไฟฉายที่เน้นให้ความสว่างสูงและก็ส่องได้ไกลในตัวเดียวกัน สว่างสุด 1,800 ลูเมน ใช้ส่องชี้เป้า ส่องค้นหาเป้าหมาย เดินป่า ใช้งานทั่วๆไปในที่มืดสนิท ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับ เป็นไฟฉายที่ออกแบบให้สามารถต่ออุปกรณ์เพื่อใช้งานทางยุทธวิธี มีรีโมทแถมมาในชุดเลยครับ ทั้งแข็งแกร่งและก็ใช้งานง่าย เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวและทดสอบแสงให้ดูกันแบบจัดเต็มครับ เรามาเริ่มทดสอบกันที่ระดับแสง low เลยนะครับ ผมจะไล่ระดับแสงให้ดูนี่คือแสงระดับ low นะครับ ระยะประมาณ 10 เมตรข้างหน้า แสงพุ่งตั้งแต่ระดับ low เลย ไปที่ medium ครับ ไปที่ระดับ high ครับ จากนั้นไปที่เทอร์โบครับ แสงเทอร์โบของเขา คราวนี้มาดูโปรโมชั่นประจำเดือนกุมภาของทาง Olight Thailand นะครับ เขาจะจัดโปรโมชั่นเริ่มในวันที่ 28 กุมภาไปจนถึงวันที่ 3 มีนาคมนะครับ ลูกค้าใหม่ที่ลงทะเบียนแล้วก็เข้าสู่ระบบในช่วงโปรโมชั่น ก็จะได้รับไฟฉาย i3 EOS โดยเขาจะสุ่มสีให้นะครับ และรอบนี้จะมีสีใหม่เป็นดู Porcelain นะครับ เป็นสีน้ำเงินค่อนข้างที่จะสวยเลย โดยเฉพาะลวดลายของเขานะ ส่วนลูกค้าเก่านะครับ สมาชิกระดับเหล็กขึ้นไปเมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จครับ ก็จะได้รับไฟฉาย i3 EOS ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันกับของลูกค้าใหม่เช่นกันครับ ส่วนที่เป็นทีเด็ดสำหรับรอบนี้เลยก็คือลูกค้าที่มียอดซื้อสูงสุดในแต่ละวัน 3 อันดับแรกนะครับ จะได้รับไฟฉาย Special Edition เป็น O-Clip Pro Fortune Snake Special Edition เป็นของแจกของแถมนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้สวยมากๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลาชมรีวิวนะครับ ผมใส่รายละเอียดแล้วก็ลิงก์รับของแจกลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วครับ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ มาดูกล่องของเขากันบ้างนะครับ กล่องที่ให้มาก็จะเป็นกล่องกันกระแทกอย่างดี แพ็กเกจเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านในนั้นก็จะเป็นฟองน้ำกันกระแทก ออกแบบแบ่งช่องสำหรับใส่ Javelot Turbo 2 แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาโดยเฉพาะ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตัวไฟฉายครับ แบตเตอรี่แพ็ค wireless remote control รีโมทสวิตช์เมาส์ สายชาร์จ Type C สายคล้องมือ ซองไฟฉาย แล้วก็คู่มือครับ ตัวไฟฉายนั้นทำจากอลูมิเนียมอลลอยครับ ซึ่งมีความทนทานแล้วก็สามารถระบายความร้อนได้ดี โคมสะท้อนจะเป็นแบบผิวเรียบนะครับ โคมมีความลึกพอสมควรให้แสงในลักษณะพุ่งไกล Javelot Turbo 2 ให้หลอด LED มา 1 หลอดนะครับ ในขณะที่ตอนที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าเขาใช้หลอดอะไร แต่ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ผมก็จะใส่ใน description ให้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะให้ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,800 ลูเมน ระยะส่องไกลสุด 1,500 เมตร ความเข้มแสงสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 576,715 แคนเดล่าครับ Javelot Turbo 2 ครับ ให้แบตเตอรี่มาเป็นแบบแบตเตอรี่แพ็คนะครับ เป็นลิเธียมไอออน ซึ่งผมดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นประเภท 21700 2 ก้อนนะครับ ก้อนละ 5,000 มิลลิแอมป์ แต่ผมก็ลองเอาตัวแบตเตอรี่ 21700 ของทาง Olight นะครับ 2 ก้อนมาวางต่อกัน ก็จะพบว่าจะสั้นกว่าแบตเตอรี่ของ Javelot Turbo 2 อยู่นะครับ ไม่น่าจะสามารถใช้งานทดแทนกันได้ จากแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับ ตัว Javelot Turbo 2 ก็จะทำ runtime สูงสุดได้ที่ 272 ชั่วโมง ที่ระดับ low คือ 15 ลูเมนครับ ส่วนที่ค่าความสว่างสูงสุด 1,800 ลูเมนนั้นก็จะเปิดได้ประมาณ 4.5 นาที ก่อนที่ความสว่างจะลดลงเพื่อป้องกันความร้อนสูงจนเกินไปนะครับ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วในระดับเทอร์โบนั้นก็จะใช้ได้ประมาณ 260 นาทีครับ ตัวไฟฉายมีช่องชาร์จ USB Type C ที่คอไฟฉายครับ สามารถชาร์จผ่าน power bank หรืออะแดปเตอร์ก็ได้ โดยจะใช้เวลาชาร์จประมาณ 4.5 ชั่วโมง ถ้าไฟเต็มนะครับ สถานะของหลอดตัวบอกสถานะก็จะขึ้นเป็นสีเขียวทั้งหมด 4 หลอดนะครับ ตัวไฟฉายมาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำที่ IP67 ครับ สามารถใช้งานแบบลุยๆได้เลย แล้วก็กันกระแทกที่ความสูง 1 เมตร มาดูขนาดแล้วก็น้ำหนักของเขากันบ้างนะครับ ที่หัวไฟฉายจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 63 มิลลิเมตรครับ ความยาวหัวจรดท้ายจะอยู่ที่ 257.6 มิลลิเมตร น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ 430 กรัม ผมลองเทียบขนาดกับไฟฉายรุ่นอื่นๆดูนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นครับ ผมจะพาทุกคนมาดูสวิตช์ของเจ้าตัว Javelot Turbo 2 กันนะครับ เขามีสวิตช์ที่ตัวไฟฉาย 2 จุด จุดแรกที่คอไฟฉาย และจุดที่ 2 ก็คือที่ท้ายไฟฉายนะครับ เป็นแนว Tactical มาดูที่ท้ายไฟฉายก่อน เขามีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ที่รีโมท แต่รีโมทเดี๋ยวผมจะเอาไว้ทีหลังนะครับ วางรีโมทไว้นี่ก่อน มาเริ่มที่สวิตช์ที่ท้ายไฟฉายนะครับ กดเบาๆ ลงครึ่งหนึ่งแล้วปล่อยนะครับ แสงที่ได้จะเป็นแสง low กดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการปิด คราวนี้กดหนักๆแล้วปล่อยนะครับ แสงที่ได้จะเป็นแสงเทอร์โบ กดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการปิดนะครับ เขามีโหมดชั่วคราวนะครับ ก็คือกดเบาๆแล้วค้างไว้นะครับ แสงติดปล่อยสวิตช์ดับนะครับ แล้วก็แสงเทอร์โบก็คือกดหนักๆค้างไว้ แสงติดปล่อยสวิตช์แสงดับนะครับ นี่ก็คือโหมดชั่วคราวของเขา ส่วนสวิตช์ที่คอไฟฉายนะครับ ผมจะทำให้ดูการเปิดนะครับ กดค้างที่สวิตช์แสงจะติดขึ้นมา จะจำลำแสงสุดท้ายไว้นะครับ การเปลี่ยนระดับแสงก็คือกดปล่อย กดปล่อยนะครับเขาจะวนที่ระดับ Low Medium High Turbo แล้วก็มาที่ Low อีกครั้งหนึ่ง ถ้าต้องการปิดก็คือ กดค้างก็จะปิดนะครับ สวิตช์2ตัวท้ายแล้วก็คอไฟฉายสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ผม กดเปิดที่สวิตช์ท้าย จากนั้นกดเปลี่ยนระดับที่สวิตช์คอไฟฉายได้ แล้วก็จะปิดที่สวิตช์คอไฟฉายหรือท้ายก็ได้นะครับ ผมปิดที่คอแล้วกันกดค้าง ก็จะเป็นการปิด ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานตัวรีโมทนะครับ ระบบรีโมทของเขาเป็นตัว wireless นะครับ การใช้งานรีโมทก็ใช้งานง่ายๆเลยครับ กด 1 ครั้งนะครับ แล้วปล่อยแสงก็จะติดนะครับ กดอีก 1 ครั้งก็จะเป็นการปิด ตัวรีโมทสามารถใช้งานได้ที่ระดับเทอร์โบระดับเดียวนะครับ ไม่มีแสงระดับอื่น ลดแสงเพิ่มแสงไม่ได้ก็คือใช้งานที่เทอร์โบเลย กดเปิด แล้วก็กดปิดนะครับ เขามีฟังก์ชันการใช้งานเหมือนสวิตช์ท้ายนะ นั่นก็คือ กดค้างนะครับ ปล่อยดับ กดค้าง ปล่อยดับ เป็นโหมดชั่วคราว สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวรีโมท ในกล่องนะครับเขาจะมีตัวจับรีโมทมาให้ด้วย ลักษณะก็จะคล้ายๆนาฬิกาครับ วัสดุน่าจะเป็นยางซิลิโคนทำให้สามารถประยุกต์การใช้งานไฟฉายได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ ตัวซองไฟฉายจะเป็นซองผ้าไนล่อนทรงแข็งนะครับ เข้ารูปกับตัวไฟฉาย เปิดปิดด้วยระบบแม่เหล็กครับ แล้วก็ที่ด้านหลังนั้นจะมีตัวแขวนแล้วก็ตัวรัดกับเข็มขัดอยู่ ตัวซองนั้นเขาออกแบบให้สามารถเก็บรีโมทแล้วก็สายคล้องมือได้ ซึ่งก็ถือว่าออกแบบได้ดีแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ไหนๆผมก็มีเจ้าตัว Javelot Mini ในมือเลยนะครับ คืนนี้ผมก็จะทดสอบแสงเทียบกับเจ้าตัวนี้ให้ด้วยนะครับ นี่คือ Javelot Mini น้องเล็กสุดในตระกูล Javelot นะครับ แล้วก็ พระเอกในมือผมก็คือตัว Javelot Turbo 2 นะพี่ใหญ่สุดในตระกูลนะครับ ผมเทียบขนาดเทียบไซส์ให้ดู ไซส์ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าลักษณะของตัวไฟฉายนั้นก็คล้ายๆกันนะ ต่างกันที่ขนาดนะครับ ให้ดู หลอดนะครับ ลักษณะหลอดลักษณะโคมก็ใกล้เคียงกัน แล้วก็มีสวิตช์ท้ายเหมือนกัน เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะเปรียบเทียบแสงให้ดูด้วยครับ นี่คือแสงระดับเทอร์โบของตัว Javelot Mini นะครับ ในระยะประมาณ 10 เมตร spot spill ที่ได้จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าส่าย ผมจะลองปิดแสงให้ดู แล้วเปิดอีกครั้งหนึ่งครับ แสงเทอร์โบ Javelot Mini มาดูเจ้าตัว Javelot Turbo 2 กันนะครับ นี่คือแสงระดับเทอร์โบของเขาที่ทำได้ ผมเทียบ spot spill ให้ดูนะครับ กับตัว Javelot Mini แสงที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้จะส่ายให้ดู ก่อนที่แสงจะหมดนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูก่อนนะครับ มันยังมีแสงพระอาทิตย์ แสงธรรมชาติ แล้วก็แสงจากไฟถนนให้เห็นอยู่นะครับ ตรงกลางภาพเราจะเห็นเป้าหมายของเราที่ 650 เมตรนะ แล้วก็ผมจะซูมให้ดูนะครับ พอซูมเข้าไปจุด 650 เมตรนั้นค่อนข้างชัดเจนนะ จากนั้นเราดูมุมข้างล่างนะครับ มุมข้างล่างด้านขวามือ นั่นก็คือป้ายบอกจังหวัดนะครับ ตรงนั้นก็คือ 820 เมตรนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทดสอบกันนะครับ ผมจะยิงแสงลงมาจากข้างบนนะครับ จะได้ไม่กวนรถที่สัญจรนะครับ แสงจะลงมาจากด้านบน ค่อยๆไล่ลงมาครับ จากนั้นก็ไปกระทบที่เป้าหมาย 650 เมตร ตอนที่ยังไม่ซูมก็สามารถมองเห็นได้นะครับ ว่าเขาส่องถึง ผมจะไล่ลงมาด้านล่างนะครับ จากนั้นไปที่ป้าย พอไปถึงป้ายบอกจังหวัดนะครับ เขาก็จะสะท้อนแสง ถ้าผมยกขึ้นนี่ครับ ป้ายของเขาก็จะไม่ค่อยมีแสงนะถ้ายกลง ส่องแสงไปเขาก็จะสะท้อนแบบชัดเจนเลยนะโอเคครับจากนั้นผมจะลองซูมนะครับที่ระยะ650เมตรก่อนผมจะซูมให้ดู มาดูความคมชัดแล้วก็ความชัดเจนของเขานะครับ นี่ครับพอซูมไปก็ เราจะเห็นชัดเจนนะเป็นเสาสีขาวแล้วก็สีแดงสลับกันนะครับ มีแง่งออกมาด้านข้างด้วยเห็นรายละเอียดเลยนะครับจากนั้นก็ ผมจะซูมตัว มีมอไซค์มานะผมโอเค มาที่เสา650เมตรก่อนนะครับ เสา650เมตรนะครับในมุมซูมเราจะเห็นป้ายจังหวัดค่อนข้างชัดเจนนะผมจะส่องไปที่ป้ายเลยนะครับพอส่องไปที่ป้ายเนี่ยเขาจะสะท้อนแสงแบบนี้เลยนะ ถ้ายกไฟขึ้นเขาก็จะเป็นลักษณะป้ายแบบนี้ ตอนนี้มีรถมาอีกรอบนึงครับผมจะรอให้รถผ่านไปก่อน จากนั้นมาดู650เมตรอีกรอบหนึ่งครับนี่ก็คือแสงที่เขาทำได้นะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย จากนั้นลงมาป้ายอีกทีหนึ่งพอป้ายสะท้อนแสงก็แบบนี้ครับ น่าจะส่องถึงแบบชัดเจนเลยนะเพราะว่าเขาสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ จากนั้นผมจะซูมเอาให้ดูเพื่อดูระยะจริงๆของเขานะครับที่ไม่ได้ซูม เอาออกมาครับนี่ครับ650เมตร แล้วก็มาที่850 820เมตรครับ โอเคครับ Javelot Turbo 2ครับเป็นไฟฉายแนวแสงพุ่งนะครับเพราะฉะนั้นการถือเดินเขาจะทำได้ไหมผมจะทดสอบให้ดูเลยนะครับนี่คือแสงระดับเทอร์โบของเขาเลยนะครับผมจะถือเดินให้ทุกคนดู มาดูกันว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ จากนั้นผมจะเดินเข้าไปในที่บริเวณที่มันค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะโอเคครับเรามาลุยกัน ผมจะถือเทอร์โบเดินตลอดทริปเลยนะครับเพราะว่าเขาให้แสงที่ค่อนข้างที่จะ เข้มตรงกลางนะไม่ได้กว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือเทอร์โบเลยด้วยกันจะได้รู้สึกปลอดภัยนะครับแสงที่เขาทำได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่คือจุดที่ผมถือเดินแล้วก็ทดสอบไฟฉายบ่อยๆนะครับ พอเดินเข้ามาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สปอตของเขาตรงกลางเข้มมากนะครับ spill ไม่ได้กว้างมาก จุดตัดส่วนมืดส่วนสว่างแบบ ตัดแบบชัดเจนเลยนะตัดแบบคมๆเลยนะครับ จุดสว่างก็สว่างจุดมืดก็มืดไปเลยคราวนี้ลองส่องสายไปมาบ้าง แสงที่ได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ เขาน่าจะเหมาะกับการใช้งานแบบส่องระยะไกลมากกว่านะ นี่ครับ ลองส่องขึ้นด้านบนดู ตรงกลางเข้มมากนะครับ ผมถือออกมาด้านนอกครับส่องรถ นี่ครับพอส่องรถแล้วจ้าส่องเป้าหมายแล้วจ้าแล้วเข้มสว่างแบบนี้เหมาะกับการค้นหาหรือกู้ภัยนะครับ จากนั้น จะลองส่องไปที่ต้นมะพร้าวดู นี่ครับต้นมะพร้าวผมลองปิดให้ดู เปิดอีกทีหนึ่งต้นมะพร้าว ต้นต่อมา แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับไล่ลงมาด้านล่าง พอส่องพื้นถ้าถือเดินดูพื้นก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับความร้อนเกือบ3 นาทีแล้วนะครับที่ผมถือเดินแบบนี้ก็ ยังถือว่าจัดการกับความร้อนได้ดีนะครับเพราะว่าตัวไฟฉายของเขานั้น ด้ามกระบอกไฟฉายค่อนข้างจะยาวนะครับ ความร้อนยังมาไม่ถึงตัวด้ามนะ แต่ตัวหัวผมยังไม่ได้ลองจับดูนะเพราะว่า มือหนึ่งผมถือกล้องอีกมือหนึ่งถือไฟฉายครับซึ่งมันค่อนข้างยาว ลองส่องในระยะทั่วไปนะครับระยะทั่วไปก็คือไม่เกิน 10-20 เมตรรอบตัวน่าจะเป็นระยะที่ใช้งานกันบ่อยๆนะครับแสงที่ได้ก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้ นี่ครับสปิลของเขาก็ถ้ามันมืดสนิทมันก็สว่างเหมือนกันนะ ต้นมะพร้าวอีก ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ฉากหลังที่เป็นต้นไม้เยอะๆ แสงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับฝุ่นค่อนข้างเยอะพอเห็นฝุ่นแล้วหายใจไม่ค่อยออกเลยนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนพอสมควรสำหรับการ ทดสอบแสงของเจ้าตัว Javelot Turbo 2 นะครับพี่ใหญ่ในตระกูล Javelot ซึ่งผมก็เปรียบเทียบกับเจ้าตัว Javelot Mini ให้ดูด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ Olight ที่สนับสนุนขอบคุณผู้ชมทุกคนที่กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ